กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Tire นะคะ วันนี้มีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันเป็น Ford Ranger นะคะ เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านของเราแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ Toyo Open Country เอ ที สาม นะคะ ยางตัวนี้นะคะ เป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะ ไซส์ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ แก้มยางนะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นสีดำอีกด้านหนึ่งจะเป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้าค่ะสลับยางถ่วงล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โลนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจยาง Toyo Open Country เอ ที สาม ตัวหนังสือสีขาวนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Ford Ranger ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้านนะคะ ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ Toyo Open Country เอ ที สาม นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ